สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะมาพบกับกิจกรรมพับกระดาษหรรษาค่ะ มือน้อยๆสร้างฝัน ได้ มือใครก็อาจทำได้ สิบนิ้วของเราพับตัดระบายว่องไวแข็งแรงเร็ววัน ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆมาพับอะไรเอ่ยแตนแตน เด็กๆมองเป็นตัวอะไรคะ อืมน้องแมวนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาระบายสีนะคะตัดกระดาษแล้วก็พับกระดาษเป็นรูปน้องแมวค่ะซึ่งกระดาษนะคะก็จะอยู่ในแบบฝึกเตรียมความพร้อมหน้าที่ ยี่สิบห้า ค่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ นะคะโดยส่วนแรกนะคะก็จะเป็นส่วนของหน้าน้องแมวค่ะแล้วก็ สี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะก็จะเป็นส่วนของตัวของน้องแมวอันดับแรกเลยนะคะให้เด็กๆระบายสีก่อนเลยค่ะให้เด็กๆระบายสีในส่วนของหน้าน้องแมวแล้วก็ตัวน้องแมวนะคะเด็กๆอยากให้แมวเนี่ยมีสีอะไรนะเด็กๆออกแบบลวดลายให้น้องแมวได้เลยค่ะ ระบายในส่วนของใบหน้าน้องแมวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะซึ่งเป็นตัวของน้องแมวค่ะนะคะเด็กๆจะเห็นครึ่งนะคะเส้นประครึ่งที่แบ่งครึ่งของสี่เหลี่ยมนี้อยู่นะคะแบ่งออกมาก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะให้เด็กๆระบายด้านใดด้านหนึ่งหรือว่าระบายทั้งสองด้านเลยก็ได้นะคะ ลงมือเลย เด็กๆค่อยๆระบายไปนะคะไม่ต้องรีบเรามีเวลานะคะเราค่อยๆระบายไปเรื่อยๆผ่อนคลายไปกับการลงสีนะคะ นี่คุณครูก็ระบายในส่วนที่เป็นใบหน้าน้องแมวนะคะแล้วก็ตัวของน้องแมวเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาตัดแล้วก็พับกระดาษกันนะคะก็จะมีวิธีทำอยู่ด้านข้างนี้นะคะเด็กๆก็สามารถที่จะดูวิธีการทำหรือว่าจะดูคุณครูพับให้ดูก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปใช้กรรไกรตัดกระดาษกันเลยค่ะ คุณครูก็เตรียมกรรไกรมาแล้วนะคะเด็กๆควรจะเลือกใช้กรรไกรที่มีปลายมนนะคะจะได้ไม่อันตรายกับเด็กๆเท่าไหร่นักนะคะจากนั้นเด็กๆใช้นิ้วโป้งนะคะนิ้วชี้นะคะหรือนิ้วกลางก็ได้ค่ะที่แข็งแรงของเด็กสอดเข้าไปในกรรไกรเลยนะคะ อ่าแล้วเด็กๆก็ลองอ้ากรรไกรตัดกรรไกรดูนะคะนะ ใช้นิ้วที่แข็งแรงของเด็กๆนะคะค่อยๆตัดกรรไกรอย่างระมัดระวังเลยระวังนิ้วด้วยนะคะเวลา ใช้กรรไกรเนี่ยเราก็จะต้องมีสมาธิแล้วก็อย่าเล่นเด็ดขาดเลยเห็นไหมดูเส้นนะคะตัดให้ตรงตัดให้ขาดเลยชับชับชับ อ่าตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ตามเส้นเลยค่ะ ค่อยๆตัดนะคะฝึกใช้กรรไกรด้วยความระมัดระวังค่ะ แทนแทนแทนตัดเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะได้สี่เหลี่ยมสองใบแบบนี้ นะคะส่วนหน้ากับส่วนตัวของน้องแมวค่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาพับกระดาษกันค่ะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เริ่มจากส่วนใบหน้าของน้องแมวก่อนเลยนะคะเด็กๆอาจจะพลิกกลับหลังเนาะจากนั้นเอาปลายแหลมกับปลายแหลมนะคะมาชนกันเด็กๆค่อยๆจับ มาชนกันตรงนี้นะคะจับให้พอดีเอานิ้วกดไว้จากนั้นค่อยๆรีดกระดาษให้เรียบค่ะ ก็จะกลายเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วเปิดพลิกด้านมาก็จะกลายเป็นหน้าน้องแมวแบบนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะพับหูค่ะเด็กๆเห็นรอยปะไหมเอ่ยอ่ะเด็กๆค่อยๆใช้นิ้วนะคะพับตามรอยปะให้พอดีเลยค่อยๆจับ แล้วก็รีดกระดาษ อ่าหูน้องแมวโผล่มาข้างหนึ่งแล้วค่ะอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันค่ะ เห็นรอยปะไหมเอ่ยค่อยๆจับ ค่อยๆทำไม่ต้องรีบร้อนนะคะ แล้วก็พับลงไปเลย ได้แล้วค่ะรอยปะด้านบนนะคะให้เด็กๆพับไปด้านหลังเหมือนกันค่ะ น่าได้หรือยัง น้องหน้าน้องแมวมาแล้วเย้ ไปในส่วนของตัวน้องแมวนะคะจากสี่เหลี่ยมนะคะเราจะพับให้เป็นสามเหลี่ยมค่ะเดี๋ยวเราจะเอาปลายชนปลายนะคะเดี๋ยวให้เด็กๆกลับหลังก่อนเนาะแล้วเด็กๆเอาปลายชนปลายเหมือนหัวน้องแมวเมื่อกี้เลยจับตรงปลายให้พอดีกันจากนั้นใช้นิ้วมือที่เหลือนะคะรีดกระดาษ ให้เรียบ กลายเป็นสามเหลี่ยมแล้วเห็นไหมคะ แค่นี้เองตัวน้องแมวจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอามาประกบกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะใช้กาวติดค่ะ ค่ะคุณครูเตรียมกาวมาเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆใช้นิ้วนะคะจุ่มกาวเพียงเล็กน้อย ไปเลย แล้วก็เอา ศีรษะของน้องแมวนะคะติดลงไปเลยค่ะ มาแล้วเสร็จแล้วค่ะ เมื่อเด็กๆพับตัวน้องแมวเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆนำตัวน้องแมวนะคะไปติดลงบนกระดาษหน้าที่ ยี่สิบหก เลยนะคะนี่คุณครูแปะเรียบร้อยแล้วค่ะจากนั้นเด็กๆสามารถที่จะวาดรูปนะคะตกแต่งต่อเติมให้สวยงามได้เลยนะคะอาจจะใช้สีเทียนสีดำวาดก็ได้นะคะภาพก็จะได้คมชัดค่ะเอเด็กๆอยากให้น้องแมวอยู่ที่ไหนนะ อยู่ในบ้านที่แสนจะอบอุ่น หรือว่าอยู่ในสวนดอกไม้ หรืออยู่ในที่ไหนดีนะแล้วแต่เด็กๆเลยนะคะ เด็กวาดรูปมาได้เลย วาดเลยค่ะ เอคุณครูกิฟนึกก่อนให้น้องแมวไปอยู่ที่ไหนดีนะ อ่า เอเด็กๆคิดว่าคุณครูกิฟจะพาน้องแมวไปอยู่ที่ไหนนะคะ อืม เด็กๆคิดไว้ด้วยนะว่าเด็กๆจะพาน้องแมวไปอยู่ที่ไหนดี นี่นะคะผลงานของคุณครูกิฟต์ค่ะ ชื่อภาพว่าแมวน้อยในสวนสวยนะคะ เอคุณครูอยากเห็นผลงานของเด็กๆบ้างจังเลยค่ะ อย่าลืมนะคะเอาผลงานฝีมือของเด็กๆนะคะ ซึ่งคงจะมีความหลากหลายตามจินตนาการของเด็กๆ ส่งมาให้คุณครูได้ชื่นชมกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูกิฟต์ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย